ว่ากันต่อไป มีประเด็นเมื่อวาน แม่ แฮก เพจตำรวจ โรงพักแม่โจ้
ค่ะ
ที่เชียงใหม่น้องไบรท์
เป็นเพจหลักด้วย
ภาพต้องระวังสักนิดหนึ่งนะ
ค่ะ
เป็นเพจหลักของสถานีตำรวจภูธรแม่โจ้หรือสภ.แม่โจ้เชียงใหม่น้องไบรท์
มีคนติดตาม หนึ่งหมื่นสองพัน คนปรากฏว่ามีมือดีแฮ็กแล้วเอาทั้งภาพทั้งคลิปซึ่งเป็นคลิปลามกอะค่ะ
อืม
เอาไปโพสต์ที่หน้าเพจ เห็นว่าเริ่มตั้งแต่กลางดึกคืนวานจนกระทั่งถึงบ่ายเมื่อวาน
อืม
ยังกู้คืนไม่ได้นะคะ
ยังกู้ไม่ได้เหรอ
ค่ะจะเป็นภาพ
ก็เป็นภาพการให้นมลูกแบบ ภาพโป๊อะ
ค่ะ
นะ
สถานีตำรวจภูธรแม่โจ้ชี้แจงผ่านอีก Facebook หนึ่งนะคะ ระบุว่าด้วยเพจหลักของโรงพักแม่โจ้ถูกแฮ็กจากผู้ไม่ประสงค์ดี
อืม
นำภาพลามกลงหน้าเพจ ไม่ใช่การกระทำของโรงพักแม่โจ้ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนทวงเพจคืน จึงแจ้งมายังประชาชนเพื่อทราบและขออภัยมาณที่นี้ครับ
นี่ท่านผู้ชม นี่เขาสามารถแฮ็กนี่ถ้าเกิดวันไหนเพจกรรมกรข่าวพี่โดนพี่จะทำยังไงยังตั้งรับไม่ทันเลยนะ จริงๆนะ
ค่ะ
กลัวนะเนี่ยที่พูดเนี่ยมิตรยานะมิตรมิจฉาชีพอะ ท่านผู้ชมอะ อ่ะ ว่ากันต่อไปท่านผู้ชม